สมชาย เป็น น้องของจานชายครับ <laughs> อ้าวครับก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing V2 ครับหรือว่าช่องสำรองนะพี่น้องนะ ของ X Dumpsing ครับ มาแล้วเสียบอยครับ งานนี้3คันครับรถ6ล้อ ฝาก FC ด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง X Dumpsing V2 ให้ด้วยนะครับผม ขอธงฮานามิ มาแล้ว บอกเลยว่างานนี้ครับเจ้า น้องมะนาวครับลั่นบอครับ กระเตื้ออะไรเฮบเลยงานเนี่ย ตรงนั้นต้องหยอดหน่อยครับตรงนั้น มีการเซลสาวด้วยนะ คุณแผน ขึ้นสบายสบายครับ โอ้ คลิปนี้ก็จะพามาชมฝีมืออาจารย์ชูที่ดึง slope ไว้ครับ ดูพี่น้อง ฝีมืออาจารย์ชูครับ เนียนกริบครับ งานดึง slope แบบนี้ครับต้องยกให้อาจารย์ชูเลย เสียบอยน่าจะ ไปเทตรงนู้นแหละ ดินน่าจะยังไม่พอครับ งานนี้ต้องยกฝีมือให้อาจารย์ชูครับการเก็บดึง slope ครับเนียนกริบเลย สวยมากครับ ดูตรงด้วยดูอะ แต่ตรงนั้นครับอาจารย์ชูบอกว่าแก้ยังไงก็ไม่หายครับ มันแต่งเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วครับ ดินหักลงไปอีก โอ้อาจารย์ชูเครียดเลยครับ อาจารย์ชูบอกว่าโอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มันเป็นอยู่มุมเดียวครับ เป็นอยู่มุมนี้มุมเดียวนะ มุมอื่นก็ไม่เป็นครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ ขนาดตักดินโคลนออกแล้วอะไรก็แล้วครับดึง slope ใหม่ก็เป็นเหมือนเดิมครับ สไลด์ลงเหมือนเดิม อาจารย์ชูบอกว่าปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ มันทำไม่ได้แล้วครับถ้าลงไปแต่งอีกก็พังเลย พามาชมครับ อ่านเข้าอาจารย์ชูแล้วครับ อาจารย์ชูบอกว่าหมดปัญญาแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงครับเจอแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมดินมันหักลง เริ่มหักลงเรื่อยๆเลยนี่ ดูอะรอยแตกอะ มันเพิ่งสุดครับ ดูมันเริ่มร้าวลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ชูจะทำไงแล้วรอบเนี้ย ดูรอยร้าวเห็นไหม เห็นรอยร้าวไหม อาจารย์ชูจะทำไงต่อเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> เก็บงานจนเสร็จเลยครับมาหักลงอีก ถ้ามาแต่งเพิ่มอาจารย์ชูบอกว่า เดี๋ยวมันจะพังเลยครับ พังแล้วเสียเวลาอีก ไม่เป็นไรครับอาจารย์ชูบอกว่าปล่อยไว้งี้แหละ อาจารย์ชูบอกว่าเต็มที่แล้วครับ อาจารย์ชูบอกว่าปวดหัวเลยงานเนี้ย เอามาดูเจ้าวอลโว่ต่อครับ ขับโดยสมชายครับ ตักดินใส่รถหกล้อดำ งานนี้ก็วิ่งถอย3คันครับ วิ่งไปเทวัดด้วยแล้วก็ถอยปากบ่อด้วย ก็ถอยตรงไปหาอาจารย์ชูด้วยครับนู่นน่ะตรงนู้นแหละ ถ้าดินไม่พอก็ ไปเทครับ นี่จัดหนักจัดเต็มครับสมชาย วันนี้เจ้าวอนโว่ครับก็รับแผนกตักดินอย่างเดียวครับวันนี้ ส่วนอาจารย์ชูก็รับแผนกเก็บงานด้านบนครับ ไปแล้วน้องบักนาว ขึ้นแบบ เอาไปไปเสียบอย เนิบเนิบไปเรื่อยๆ ดีหน่อยครับทางขึ้นไปตรงนู้นมันก็แข็งแล้ว มีลั่นมีลั่น มีลั่นมีลั่น นี่ครับต้องเทเสริมไปเรื่อยๆครับตรงไหนไม่พอก็เสริมครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ